สาวมะกันเผย ถูก Taken ในเมืองไทย นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันกล่าวว่า เธอถูกจี้และก็ลักพาตัวในประเทศไทย แต่ปกป้องตัวเองจากการถูกข่มขืนไปได้ อเล็กซานดรา แฟร์ฟิลด์ หญิงชาวมิชิแกนกลับถึงสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยค่าเดินทางจากหน้า GoFundMe เรื่องราวของเธอช่างคล้ายกับภาพยนตร์เรื่อง Taken ที่สุดแสนจะตื่นเต้น คล้ายมากซะจนเพื่อนๆและครอบครัวของสาววัย 25 ปีรายเนี่ย คิดว่ามันเกินจริง อเล็กซานดราและโจเพื่อนร่วมห้องของเธอ ได้ไปเที่ยวที่บาร์นิรนามในกรุงเทพ ขณะที่โจไปเข้าห้องน้ำ อเล็กซานดราเริ่มรู้สึกมึนศีรษะ ซึ่งคาดว่าอาจจะเพราะโดนวางยา หนึ่งในสมาชิกของแก๊งลักพาตัวได้นำตัวเธอออกจากบาร์ง่ายซะจนไม่มีใครรู้ใครเห็น ซินดี้แม่ของอเล็กซานดรากล่าวว่า ผู้ร้าย 4-5 รายได้โยนอเล็กซานดราเข้าไปในรถสีดำติดฟิล์มทึบ อเล็กซานดราตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองถูกมัดมือ และชายไทยในเครื่องแบบได้พยายามที่จะข่มขืนเธอ แต่เธอหลุดออกจากการมัดแล้วก็สู้กลับ น้องสาวของอเล็กซานดราโพสต์ใน Facebook ว่า อเล็กซานดราได้กระโดดลงมาจากระเบียงชั้น2ก่อนจะขอความช่วยเหลือจากผู้คนในบริเวณ แต่ไม่มีใครยอมช่วยทำให้เธอต้องไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้นานตั้ง 7 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ได้ออกมาตามตัวเธอ แต่ด้วยความกลัวเธอจึงเลือกที่จะซ่อนตัวต่อไป เมื่อคิดว่าปลอดภัยดีแล้ว เธอได้เดินไปหายามรักษาความปลอดภัยเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พวกเขากลับหัวเราะแล้วก็ขอเงินเธอ อเล็กซานดราเรียกแท็กซี่ให้ส่งเธอกลับโรงแรม จากนั้นเธอก็ได้ไปยังสถานทูตสหรัฐ แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากเธอปฏิเสธที่จะแจ้งความ แฟนหนุ่มของอเล็กซานดราได้เปิดหน้า GoFundMe และระดมทุนได้กว่า 300,000 บาท เพื่อช่วยให้อเล็กซานดราและโจกลับถึงบ้านได้ ฟังแล้วคุณคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริง หรือว่าเพ้อเจ้ออย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ